ช้ามาก เป็นบ้าเลย
เออเดี๋ยวซ่อนนะ เดี๋ยว
มันเลยต้องเอาไปต้องพันนี้ทุกที่เลยหมา
ไปได้ละบีม
ไม่ทัน
ไม่ทันนั่นนะ
ประจำ
ว่างที่ได้ไป โอ้ยหมด
มันยาว ทุกคนคะตอนนี้เราอยู่กันที่สนามบินดอนเมืองนะคะเรามาถึงประมาณ บ่ายโมง เดี๋ยวว่าจะไปเซ็นทรัลลาดพร้าวก่อนระหว่างรอขึ้นรถไปที่เลยนะคะ
ไปทันไม่ทัน
เหนื่อยมากค่ะมากับคนแก่เหนื่อยมากๆเลยคนแก่ช้าก็ช้า เฮ้อ
เฮ้ยผมจะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่หมอชิด2นะคะเรากำลังจะเดินทางไปที่เชียงคานกับรถ sunbus นะคะเดี๋ยวบิมจะพาไปรีวิว sunbus แบบ ฉบับแบบว่า สั้นๆนะคะแทรกเข้าไปให้นะคะ รีวิว sunbus เรานั่งรถรอบ สองทุ่มห้านาทีนะคะถึงที่นู่นเชียงคานประมาณ ตีห้าสิบ นาทีแล้วเราก็จะไปตามแผนนะคะเราจะไปดู ภูทอกกันเลยนะคะตอน ตีห้าสิบ นาทียังไงเดี๋ยวก็ ไปหาสถานี sunbus ก่อนว่ามันอยู่ที่ไหนเขาบอกว่าอยู่ช่อง11ค่ะ เราซื้อตั๋วออนไลน์ จ่ายแล้ว มันไม่บอกเอาว่าที่ไหน ทุกคนคะตอนนี้เราก็รอขึ้นรถนะคะเขาจะเรียกประมาณ ทุ่มสี่สิบ บิมก็จะไปล้างหน้านะคะแล้วก็แปรงฟันเตรียมตัวนอนแล้วก็จะกินยาเพราะว่า เมนมาปวดหัวมาก
ทีชาติเป็นไม่มี
ไม่มี เนี่ย
ไม่
ไม่รู้ บีมก็ล้างหน้าแบบคลีนหน้าเมื่อกี้แล้วก็ทา พวกครีมบำรุงเรียบร้อยแล้วนะคะในหมอชิต แล้วก็เบาะก็ถือว่ากว้างขวางแล้วก็ที่วางคอนี่ก็สบายดีนะคะ โอเคให้ผ่าน น่าจะไม่เวียนหัวเพราะรถไม่สูง ไปเก็บของที่นอนก่อนนะคะเจอกัน
โอ้ขึ้นเลยครับ
<laughs> เรากำลังจะไป หนาวมากเลยนึกว่าจะไม่หนาว
หมดแล้วยิ่งหากัน
ที่ลงรถ เดี๋ยว อะไรวะ
เย็นดี
ตลกอ่ะ โอ้ยหนาว คนคือหนาวมาก นี่คือหมอกเลยนะ
มือครับการท่องเที่ยว ส่งตัวแทนซื้อตั๋วได้นะครับส่งตัวแทนซื้อตั๋วได้นะครับมาเป็นหมู่คณะนะครับส่งตัวแทนซื้อตั๋วท่านต่อหนึ่งคันรถนะครับขอความร่วมมือนักท่องเที่ยวด้วยปลอดภัยของตัวนักท่องเที่ยวเอง
เค็ม สองคน
และที่สำคัญนะครับท่านต้องสำรวจดูทรัพย์สินที่ท่านนำติดตัวมาด้วยเราได้นะครับเพื่อ ความสะดวกนะครับในการจำหน่ายตั๋วนะครับเพื่อความสะดวกใน
โอ้โห ดูคนเยอะมากดีนะที่เรามากันก่อนอะ
ฝันดีรับโชคสักเบอร์นะคะที่นี่
ไปหาอะไรกินดีกว่า ร้อยไหม ร้อย
ร้อนๆอร่อย
ไข่กระทะ อร่อยดีอะไข่กระทะ30 บาท
เข้าแถวยาวนะครับ ไม่ต้องไปเข้าแถวยาวนะครับซื้อตั๋วก่อนนะครับซื้อตั๋วก่อน มาแล้วก็ส่งตัวแทนไปซื้อนะครับเพื่อความสะดวกมารออยู่จุดประชาสัมพันธ์
พี่ครับฝากทิ้งได้ไหม
ค่ะได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
กาแฟ20 บาท คนคะตอนนี้บีมเปลี่ยนชุดแล้วนะคะที่รถสามล้อแล้วเดี๋ยวเราจะไปสกายวอล์กกันต่อเลยก่อนที่จะเข้าห้องพักเพราะว่าเราเช็คอินได้ประมาณเที่ยงหรือว่าบ่ายโมงนี่แหละเป็น new look แล้วนะคะพร้อมสำหรับการไปสกายวอล์กแล้วขอทำผมกับทาแป้งนิดนึงนะคะแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่สกายวอล์กค่ะ ถึงแล้วแต่แบบว่ารถติดมาก ต้องรีบมานะทุกคนต้องรีบมาเป็นเวลา8 โมง
ลงตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวลุงจอดรอตรงนี้นะครับ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ทางขึ้นสกายวอล์กแล้วนะคะ ต้องซื้อค่ารถรับส่ง 20 บาทต่อคน แล้วก็ต้องซื้อรองเท้าด้วยเพราะข้างบนเป็นกระจกคู่ละ 30 บาท เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูข้างบนกันตอนนี้วุ่นวายหาทางขึ้นก่อนนะคะ คนเยอะมากทุกคนต้องรีบมายิ่งสายคนยิ่งเยอะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในรถแล้ว รถหลายคันมาก เอาได้เหรอพ่อ เอาได้เหรอพ่อ ได้ไหมนี่เขาขึ้นไปกันเต็มแล้ว
เอาไหม
ไม่เอา
ใหญ่ขอพรก่อน
หยิบแล้วก็เดินไปรอตามอัธยาศัยเลย
อบอุ่นดีนะครับ หรือเอาไว้เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ หรือว่าจะมาบริการอีกครั้งหนึ่งในวันถัดไปเราจะไม่ต้องซื้ออีกนะครับ เพราะว่าทางนโยบายของคณะกรรมการเราไม่มีนโยบายรับซื้อคืนนะครับ
สำหรับรองเท้านี้อย่าเพิ่งรีบ
พาโนรามาแนวนี้แทนนะคะ มันก็จะได้เป็นตัว คนนะคะเดี๋ยวขอไปถ่ายรูปก่อนนะคะ เดี๋ยวเอารูปสวยๆมาฝากกันค่ะ รูปด้วย
โอ
ของป้าสายฤดีโฮมสเตย์
้ คือคุ้ม คุ้มแหละเรานั่งรถมาเราคุ้มได้ไปเที่ยว
มาก
อะไรก็จะเล่าก็ พาแม่ล่อล่อล่อนี่
มีจักรยานให้ด้วยเหรอคะ
มีจักรยานแต่ปั่นมันจะได้มาคนเยอะแต่
นี่คือห้องพักเราแบบโฮม อุ๊ย อ๋อเจ็บ ห้องน้ำ ข้างบนมี3ห้อง นี่หนูขอถ่ายวิดีโอหน่อยค่ะ ข้างบนมี3ห้อง อ๋อ มันจะมีห้องแอร์กับห้องพัดลมเหรอคะ ห้องหนู อ๋อ หนูไม่เห็นแอร์ห้องตัวเอง นี่คืออะไรอะ นี่คืออะไร เฮ้ย เหนื่อย สวัสดีค่ะ นี่ข้างหลังบ้านจะติดแม่น้ำโขงอย่างนี้เลย ชิลมาก ทุกคนตอนนี้นะคะบิมก็มาอยู่ที่ที่พักแล้วนะคะบิมเช่าเป็นโฮมสเตย์บ้านสายฤดีนะคะ เดี๋ยวบิมจะขึ้น contact ไว้ให้ป้าเขาน่ารักมาก แล้วก็ที่พักสะอาด นะคะ แล้วก็ป้าเขาใจดีมากๆเลยนะคะ คือติดไว้นิดนึงก็จำชื่อป้าไม่ได้ เดี๋ยวต้องไปถามใหม่ เดี๋ยวรายละเอียดเรื่องที่พักยังไงเดี๋ยวให้ป้าเขาแจ้งอีกทีนึงแต่บีมอะจองมา500 บาท สำหรับ2คนคือถูกมากในช่วงเทศกาลด้วย แล้วก็ที่พักป้าเขาคือออกไปข้างนอกอะเจอถนนคนเดินเลย แล้วก็ข้างหลังเป็นแม่น้ำโขงแบบนี้ คือถือว่าดีมากเลยนะคะ แต่ว่าถ้าไม่ใช่เทศกาลน่าจะ 450 หรือว่า 400 อะไรอย่างนี้แหละ แต่คือ location ดีมาก แล้วก็สะอาดค่ะ ลืมกดไลค์เลยชอบเดี๋ยวขอไปเปลี่ยนชุดอาบน้ำก่อนนะคะตั้งแต่มาจากกรุงเทพยังไม่ได้อาบน้ำเลย เดี๋ยวพาไปกิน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 แล้วก็กินค่ะหลังจากนี้ไม่มีอะไรอีกแล้วนอกจากกิน แล้วก็ช็อป ดูขนตาพันกันหมดแล้วหน้าก็ไม่ได้แต่ง คนคะในที่สุดเราก็ได้อาบน้ำกันแล้วนะคะเปลี่ยนชุด เดี๋ยวจะไปกินข้าวเปียกที่หน้าปากซอย20ป้าเขาบอกว่าเป็นร้านอร่อยสุดนะคะ20 บาทแล้วก็ไปกินจุ่มนัวที่ซอย10 2อย่างเลยนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านข้าวเปียกกันก่อนค่ะ
สี่
ที่เราจะมากิน
แต่ดูก่อนนะคะ
ปิดอยู่ตอนนี้นะคะเรามาถึงที่ร้านข้าวเปียกแล้วแต่ว่าเขาปิดพักร้านอยู่นะคะงั้นเราก็จะไปกิน อะไรนะเขาเรียกจุ่มนัวกันก่อนนะคะที่เขาบอกว่าเด็ดอยู่ซอย10ค่ะไปดูกันเลยถ้าเกิดว่าดูจริงต้องรู้ว่าตอนเปิดคลิปทำยังไง ไม่ได้ดูจริงนี่หว่าต้องทำอย่างนี้ที่ TidaratS ไง
พี่อะไร ใช่หนูดูแบบดูพี่ที่พี่ไปทำงานต่างประเทศด้วยอะไรด้วยดูตั้งแต่
ใช่ใช่ใช่
แรกๆเลยอะที่พี่แบบว่าลงอะค่ะ
โอ้น่ารักมาก สวัสดีจ้า เดี๋ยวไปลงวอล์กเมืองคานกัน นี่ไงไปจุ่มนัวซอย10กัน อยู่ไหนร้านอยู่ไหน
เป็นเรื่องจริงใช่ไหม
หิวมากหิวมาก ไหนคือร้านจุ่มนัว น่าจะตรงนั้นแน่เลยค่ะที่คนเยอะๆทุกคนนี่ไงร้านนี้ นี่คือจุ่มนัวที่เขาบอก มันก็เผ็ดอยู่นะ
อืม
เนาะหวานไหมเผ็ดเผ็ด หวานหวานบอกไม่ถูกเปรี้ยวเปรี้ยวเผ็ดเปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวาน ค่ะ
เมื่อกี้สั่งอะไรถั่วดำใช่ไหมอีกถ้วยหนึ่งอะที่เขียนไปอะ เอาได้
อ๋อ อร่อยค่ะ ก็มีผักมีเส้นแล้วก็มีหมู ถั่วดำ อืม ไม่หวานมากอร่อย อิ่ม คือกินจุ่มนัวไปคนละถ้วยแล้วก็ขนมหวานคนละถ้วยนะคะทุกคนบีมขอเตือนว่าควรมาก่อนสักบ่ายโมงอะไรอย่างเงี้ยถึงจะมีของกินเมื่อกี้นี่บีมเสร็จประมาณบ่ายสองนะคะ พวกขนมหวานอะไรอย่างเงี้ยหมดไปเยอะแล้วแล้วก็ พวกขนมจีนอะก็เหลือแค่น้ำยาอย่างเดียวแล้วบีมก็ไม่ได้กินตอนแรกว่าจะกินขนมจีนน้ำพริกด้วยก็ไม่ได้กินคือต้องมาแบบเร็วๆหน่อยนะก่อนบ่ายสองจะได้กินทุกอย่างเลยแล้วก็จะได้ไม่ต้องรอนานด้วยค่ะ ทุกคนคะเราก็กินกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะที่ร้านจุ่มนัวแต่เราไปกินอย่างอื่นกันต่อค่ะตามมาเลยอย่าหยุดนะอย่าไม่ต้องเดินด้วย มา เบาะแผนการท่านผู้ชมก่อน ว่าแผนของเราคืออะไรจะไปไหนเนี่ย
เดินไปนอนก่อนเพราะคุณนี่มาอิ่มนอนเสร็จ <laughs> ออกมาเดินกินถึงมืดเลยถึงค่ำเลย
ตั้งแต่กี่โมง
5 โมงถึง2 ทุ่ม
ได้กว่า4 โมงอ่ะ
เออ4 โมงเดินถึงค่ำเลย
กินทุกร้านเลยนะ
ทุกร้านเลย
ให้มันแหน่นะ
เออแหน
ไปเนาะเนี่ยเดินนำโค้งโห
เนี่ย ฮะ
เนี่ยมาเดินริมน้ำโค้ง ฮัลโหลเหลืองไหม จะไปเดินเลยอยู่กลางน้นอยู่ได้ ไม่ใช่แล้วแหละ ถ่ายรูปริมน้ำโขงเราเดินทางนี้ก็ได้
เอามา
อ๋อ เราเดินตรงนี้ก็ได้ ถ่ายรูปดีกว่า ทุกคนคะหลังจากไปนอนพักมานะคะ เราก็ตื่นมาหาอะไรกินกันอีกรอบค่ะ ตามศรัทธา
ถูกมาเลย
แล้วแต่ให้
โอ้ว่าไม่มี
วัด
ต้องคนให้ร้อยเนาะนะหาไหม แล้วก็ให้เท่าไหร่
ลูกเหมือนมา จีเลย
ยี่ใน phuket ได้ยังอยู่คนนี้ยี่นี้
<laughs> จีโฮ นี่เหมือนไหมคะคนคะเดี๋ยวเราจะได้กิน เขาเรียกว่าอะไรวะ ข้าวเปียกเส้น ใส่ทุกอย่างใส่ไข่กันแล้ว เดี๋ยวจะมาดูว่าอร่อยจริงเปล่ามา3 รอบรอบที่3ร้านถึงจะเปิด
20 บาท
บอกว่าพริกที่เนี่ยเผ็ดมาก คนกินเผ็ดไม่ได้อย่าใส่เยอะนะคะ ค่ะ
4 ห่อ 100 9 ห่อ 200
อย่างร้อน อ๋อ <laughs> จะจัดด้วย40 บาทก็หมดนี้ก็เป็นเจเป็นใส่กันรู้จักกันเอามันต้องเลย ตอนนี้ก็จะตอนนี้เราจะก็หมดด้วย40 บาทจะนี่ก็เป็นเจ
แซ่บไหม
อืม
จริงเหรอ
อืม
ร้อย
อืมร้อย
ว่ายว่า
ร้อย
ใช้ได้เว้ยหม้อนั้น
ร้อยร้อย
ร้อย
ดองแดงร้อยจริง
ตำอะไรค่านี้
ดองแดง
ฮะทำเผอดองแดงทำหัวด้วย
ดองแดง ดองแดง
<laughs> Good morning ค่ะทุกคน วันนี้เป็นเช้าวันเสาร์นะคะ เขาก็จะมี ตักบาตรข้าวเหนียวกันทุกเช้าเลยบีมก็หน้าสดมากไม่ได้แต่งหน้า เพราะว่าเดี๋ยวบีมต้องขึ้นรถรอบ8 โมงเช้านะคะ
กินโจ๊กไหม
ก็ ออกมาดูบรรยากาศแล้วก็เดี๋ยวหาอะไรกินกันนะคะ
กินโจ๊กไหม
หนาวมากเลยอากาศมีควันออกมาด้วยแต่ว่าทุกคนมองไม่เห็นหรอก
ฮะ กินโจ๊กไหมโจ๊กไหม
หาอะไรกินดีกว่ากินโจ๊กก็ได้ หาอะไรกินก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็ขึ้นรถสกายแล็บมารับแล้วก็กลับกรุงเทพ คลิปนี้ก็คง กินร้านนี้ก็ได้ มีโจ๊กมีไข่กระทะ
ไม่มีที่ไหน
คลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายมะ บ๊ายบาย มาชิมข้าวจี่กันนะคะ ร้านนี้รอดกว่าเมื่อวานที่เราไปกินกัน เยอะเลย ไม่เค็ม อร่อย
กลับแล้ว